มันอ่อนพอแล้ว มันอ่อนพอแล้วอ่อนพอแล้ว อ่อนพอแล้ว อ่อนพอแล้ว หนูอ่อนพอแล้ว อ่อนพอแล้วครับอ่อนพอแล้วครับ อ่อนพอแล้ว อ่าป้าป้าลุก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  อ่อนพอแล้ว อ่อนพอแล้วอ่อนพอแล้ว อ่าพอ อ่อนพอแล้ว โอ้ยบอกอุ้มแล้วโอ้ อุ้มอุ้มหนูแล้วอุ้มหนูแล้วโอ้ โอ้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  ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ย หนูทำอะไรเนี่ยหื หนูดูอะไรอ่ะ บุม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  อะไรลูกมาดิ เนี่ย นูนูนู เอาอะไรอะเอาแล้ว อะไรคืออะไรอะ อะไรอะ อะไรลูก หื เสียงอะไรนะ เสียงอะไร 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 เสียงอะไรอะ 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 เสียงอะไรลูก เสียงอะไรอะ หิวอะ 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 อ่ะกินนม อืมอืม อืมใครเนี่ย เนี่ยใครเนี่ยเอ๊ะเล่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  อืมเอ๊ะเอ๊ะวูวูวู ใครเนี่ยใครเนี่ยเอ๊ะใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย น้องถามนี่เอง น้องถามนี่เองเอ๊ะ น้องถามนี่เองอะ น้องถามนี่เองอะ เอ๊ะน้องถามปะ ถามปะเอ๊ะนู่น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 ไอ้นั่นนั่นไอ้นั่นนั่นนั่น อืมถามปะ ถามปะเอ๊ะใครเนี่ยลูก อะไรอะไร ใครเนี่ยใครเนี่ยไอ้หนูปะหนูปะ หนูปะ เดี๋ยวยิ้มหวานเลยดิยิ้มหวานเลยดิยิ้มอันนี้นี่ นี่ยิ้มมาพ่อดิลูก อะไรอะไรอะไร ใครเนี่ยใครเนี่ย อะไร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 ส่งเสียงเลยดิ ส่งเสียงเลยดิ ส่งเสียงเลยดิ ไงไงกับพ่อเนี่ย หืม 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 อ๋อนู่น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  อืม